นิยายเปลTT สนับสนุนได้ที่ช่องทาง True Money Wallet 0650371832 ธนาคารออมสิน 020088047269 บทที่ 201 พิธีเปิด แสงอาทิตย์ยามบ่ายอบอุ่นและเงียบสงบ แสงแดดสีทองส่องมาที่ห้องนอนของซาสึเกะ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ส่งคนงาน2 คนไปส่งเตียง หลังจากติดตั้งแล้วนารูโตะก็ส่งเสียงดังเพื่อทดสอบเตียง ผลก็คือเขาผอล้ออยหลับไปทันทีที่ล้มลงบนเตียงนุ่มๆ ZZZ ซาสึเกะส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ จู่ๆก็จำได้ ฉันเห็นนารูโตะนอนหลับครั้งหนึ่งตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ในเวลานั้นดูเหมือนเขาจะรู้สึกไม่มั่นคงและรวมตัวกันเป็นลูกบอลเล็กๆ เมื่อมองดูท่าทางการนอนอันแสนสาหัสของเขา ซาสึเกะก็ยิ้มบางๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม มีความหวานอยู่ในใจของเขา รสชาติของมิตรภาพวัยเยาว์ ด้านนอกอาคารโฮคาเงะในขณะนี้ อุทาทาเนะโคฮารุบอกกับชิรานุอิเกนมะและอาโอบะยามาชิโร่ว่า ไดเมียวได้แจ้งให้คุณทราบแล้วต่อไปคุณต้องรับผิดชอบในการแจ้งให้ชาวบ้านทราบเกี่ยวกับโฮคาเงะรุ่นที่ 5 โฮมูระกล่าวเสริมว่า พิธีเปิดที่เกี่ยวข้องก็ต้องเตรียมด้วย ใช่ จุลภาค และในขณะนี้ โฆษณา โคโนฮามารุหลานชายของรุ่นที่ 3กำลังมีอารมณ์ฉุนเฉียว เพราะฉันเห็นข้าวของของปู่ฉันถูกย้ายออกไปหมดแล้ว จึงไม่มีใครเรียกเขาว่าท่านโคโนฮามารุอีกต่อไป เขาซ่อนตัวอยู่ในห้องทำงานของโฮคาเงะ มีการสร้างกลไกต่างๆเพื่อหยุดยั้งซึนาเดะ ซึนาเดะไม่มั่นใจ ถึงแม้คุณจะเป็นหลานชายของโครงการรุ่นที่ 3 แต่ฉันก็ยังเป็นหลานสาวของโครงการรุ่นที่ 1 ใครยังไม่ได้คลิกพื้นหลัง 3 ครั้ง 5 หารด้วย 2 ทำลายกับดักสุดเก๋ที่สร้างโดยโคโนฮามารุ นารูโตะและอิเคโนะจุนมาถึงทันเวลาและมอบซุปไก่ 2-3 คำให้กับดวงวิญญาณให้กับเด็กน้อย ในที่สุดโคโนฮามารุก็หยุดสร้างปัญหา ต่อมา พวกเขาได้พบกับชิกามารุ ยิ่งนารูโตะมองมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดอิเคโนะจุนเป็นคนชี้ให้เห็นว่า 55 นั่นมันเสื้อจูนินของชิกามารุ เมื่อคุณสวมเสื้อกั๊กสีเขียวนี้สไตล์ของคุณก็จะแตกต่างจากปลาและกุ้งเหม็นตัวอื่นอย่างสิ้นเชิง นารูโตะปากใหญ่จริงๆ เขาก็นอนแนบหูชิกามารุทันทีแล้วพูดว่า เธอรู้หรือเปล่า จริงๆแล้วโฮคาเงะรุ่นที่ 5 คนใหม่คือหญิงชราในวัย 50 เร็วๆนี้ ทุกคนรู้อายุที่แท้จริงของซึนาเดะ แม้ว่าคราวนี้จะมีคนเลื่อนขั้นเป็นชูนินเพียง2 คนก็ตาม โฆษณา แต่ชาวเสี่ยวเฉียงก็ไม่ละเลยการฝึกฝนของพวกเขา เนจิลุงคนโตของฉันกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝนทักษะการลาดตระเวนของเบียคุกัน ด้วยเหตุนี้หลังจากการคำนวณและการสังเกตที่แม่นยำของเขา ควรมีนกกระจอก8ตัวอยู่ใกล้ๆ สงสาร มีบางอย่างผิดปกติกับการสังเกตของเขา นี่เป็นประเด็นสำคัญจริงๆในการสอบและต้องวงกลมไว้ ดวงตาสีขาวสามารถมองเห็นนกกระจอกได้เพียง8ตัวและเงาที่บ่งบอกถึงจุดบอดก็ถูกฝังไว้ที่นี่จางๆ ต่อมาระหว่างยุทธการที่คิโดมารุเนจิแหกคุกแห่งโชคชะตาได้และในที่สุดก็เห็นนกกระจอกตัวที่9 ชิโนะจุนวิ่งไปที่ป่าเป็นพิเศษและพบชิโนะที่กำลังเก็บแมลงอยู่ จริงหรือยาเจิ้งพาอากามารุไปฝึกท่าพิเศษหมาเหลืองฉี่ปัสสาวะไหลออกมาและทำให้แมลงทั้งหมดที่ชิโนะพยายามจับจมน้ำ จี้เย่จุนหัวเราะขณะกุมท้อง จุลภาค2 วันต่อมา พระอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าและถนนก็ว่างเปล่า ผู้คนทั้งหมดมารวมตัวกันที่จัตุรัสโคโนฮะ ประเทศต่างๆยังได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมพิธีเปิดงานด้วย รวมถึงชิซูกะจากหมู่บ้านนาเดชิโกะด้วย บนแท่นสูง ซึนาเดะมีความห้าวหาญและเป็นวีรบุรุษ โฆษณา แม้ว่าคุณยายโคฮารุจะเตือนเธอแต่เธอก็ต้องสวมเสื้อคลุมเทพเจ้าโฮคาเงะ แต่ซึนาเดะก็ไปตามทางของเขาเอง ยังคงสวมแจ็คเก็ตสีเขียวที่มีคำว่า พนัน พิมพ์อยู่ด้านหลัง เพียงแค่ถือหมวกโฮคาเงะอยู่ในมือ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ในอดีต ซึนาเดะณเวลานี้ เหมือนดอกกุหลาบที่กำลังเบ่งบาน พูดเสียงดัง ฉันคือโฮคาเงะรุ่นที่5 เสียงเชียร์และเสียงปรบมือดังสนั่นดังขึ้นด้านล่าง ชิโนคิบะและคนอื่นๆตกตะลึง เธอ อายุเกิน50 ปีจริงๆเหรอ นารูโตะพยักหน้าอย่างมั่นใจ ถ้าเป็นของปลอมก็จะเปลี่ยน มารุโกะโทมองดูซึนาเดะทุกวันด้วยแววตาชื่นชม เธอหวังว่าจะเป็นนินจาเหมือนซึนาเดะสักวันหนึ่ง อิโนะที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ถามว่า โทชิคุงเป้าหมายของคุณคืออะไร การได้เป็นโฮคาเงะแบบนารูโตะ จี้เย่จุนหัวเราะ ฉันไม่อยากเป็นโฮคาเงะ ตอนนี้ ไอมาจากด้านหลังจิเยจุน บทที่ 202 นาเดชิโกะชิซุกะปะทะซาสึเกะ จี้เย่จุนหันกลับมาดู จิไรยะ เขามองดูตัวเองอย่างสนุกสนาน จี้เย่จุนยิ้มและพูดว่า อาจารย์จู่ๆคุณก็มาปรากฏตัวข้างหลังฉันทำให้เด็กน้อยกลัวตาย จิไรยะบอกจุดประสงค์ที่จะตามมาหาเขา ฉันจะออกจากหมู่บ้านเร็วๆนี้ ไปรวบรวมวัตถุดิบฉันอยากให้เธอจับตาดูนารูโตะโดยเฉพาะองค์กรแสงอุสา จี้เย่จุนพยักหน้า แต่เขาไม่ได้กังวลเลย เพราะตามโครงเรื่องเดิมนารูโตะยังไม่ตกอยู่ในอันตราย พิธีเปิดงานจบลงอย่างรวดเร็วซึนาเดะไม่ได้พูดยาวๆเช่นกันซึ่งทำให้คุณยายโคฮารุไม่พอใจอย่างมาก อย่างน้อยเราควรเน้นถึงเจตจำนงแห่งไฟ บุคคลสำคัญจากประเทศต่างๆที่มาแสดงความยินดีเขาก็จากไปทีละคน หมู่บ้านก็ค่อยๆกลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากสอบถามนาเดชิโกะชิซูกะก็พบนารูโตะอยู่ในป่า เมื่อเห็นชิซูกะนารูโตะก็เดินไปข้างหน้าอย่างกระตือรือร้นทันที ในทางกลับกันซาสึเกะกลับแสดงท่าทีเป็นศัตรู ชิซูกะเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เธอริเริ่มที่จะเชิญนารูโตะมาที่หมู่บ้านนาเดชิโกะในฐานะแขก ทำไมนารูโตะถึง ตอนนี้หมู่บ้านกำลังต้องการการพัฒนาอย่างมาก เราคือกระดูกสันหลัง เราขาดไม่ได้ นาเดชิโกะชิซูกะพูดในใจ ก็แค่เกนิน เธอหัวเราะทันที ไม่สำคัญหรอกฉันจะพักที่โรงแรมโคโนฮะและฉันจะรอให้คุณมาคืนนี้ นารูโตะเห็นด้วยอย่างยินดี แต่ในเวลากลางคืน โฆษณา ซาสึเกะเป็นไข้ 38 องศา 9 นารูโตะลืมนัดของสาวงามโดยธรรมชาติและอยู่บ้านเพื่อดูแลเขา ริมฝีปากของซาสึเกะขยับขึ้นเล็กน้อย เผยร่องรอยแห่งความภาคภูมิใจที่มองไม่เห็น ในฐานะปรมาจารย์แห่งไฟมันง่ายเกินไปที่จะสร้างภาพลวงตาของไข้บนหน้าผาก นาเดชิโกะชิซูกะรอทั้งคืน วันรุ่งขึ้นฉันออกจากโคโนฮะพร้อมกับเจ้านายด้วยความสิ้นหวัง ในรอบแรกของซาสึเกะปะทะนาเดชิโกะชิซูกะซาสึเกะชนะ ในไม่ช้าหมู่บ้านโคโนฮะก็กลับคืนสู่ความสงบสุขดังเดิม ซึนาเดะเต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อเขาเข้ารับตำแหน่ง แต่ตอนนี้ฉันเห็นเอกสารมากมายและหัวของฉันก็หมุนไปหมด ฉันอยากจะขี้เกียจ น่าเสียดายที่ชิซึเนะเร่งเร้าเธอ เช้านี้ จู่ๆจี้เย่จุนก็ได้รับภารกิจเมื่อเขาไปเข้าห้องน้ำ ติง เผยแพร่พล็อตเช็คอินและขอให้ host ชักชวนเสี่ยวลี่ให้รับการผ่าตัด เฮ้เฮ้ นี่เป็นเรื่องง่าย เหมือนแจกฟรี หลังจากซักผ้าและแต่งตัวแล้วเขาก็วิ่งไปที่อาคารโฮคาเงะเพื่อตามมาหาซึนาเดะ จากนั้นทั้งคณะก็มาถึงโรงพยาบาล หลังจากตรวจสอบแล้ว อาการของเสี่ยวลี่ไม่สดใสและเขาต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึนาเดะขมวดคิ้วและพูดกับกาย เด็กน้อยการผ่าตัดลูกศิษย์ของคุณมีความเสี่ยงมาก ถ้ามันสำเร็จเขาก็จะเป็นนินจาต่อไปได้ แต่ถ้าล้มเหลว เขาจะตาย ผู้ชายเลือดร้อนอย่างกายและเซียวหลี่อดไม่ได้ที่จะตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เราอยากจะยึดติดกับวิถีนินจาที่เรายึดถือมาโดยตลอดจริงหรือ โฆษณา ท้ายที่สุดแล้วมดก็ยังโลภตลอดชีวิต เมื่อเผชิญกับชีวิตความฝันที่คุณมักจะยืนกรานอาจไม่สำคัญนัก ชุนหลี่ร้องไห้จนดอกแพรเปียกฝน อย่าทำกับฉันเลยต่อจากนี้ไปคุณจะไม่เป็นนินจาแล้ว แต่ฉันก็จะตามคุณไป จี้เย่จุนมาหาเสี่ยวหลี่ให้กำลังใจเขาและหวังว่าเขาจะไม่ละทิ้งความฝันของเขา เขายังเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจในสมัยโบราณมากมาย ทังโบอุทิศตนให้กับการเรียนจิตรกรรม แวนซิตองศึกษาอย่างหนักในที่มืด เบาเจิ้งในวัยเยาว์เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาอาชญากรรม และลี่แคงจ่าวเขียนเนื้อเพลง ซึนาเดะที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับตกใจ เจ้าตัวเล็กคนนี้พูดเก่งมาก เขาสามารถทำหน้าที่เป็นทูตทางการทูตได้ในอนาคต หลังจากการต่อสู้ทางอุดมการณ์อันดุเดือด ในที่สุดอาจารย์และศิษย์ก็ตัดสินใจร่วมกัน รับการผ่าตัด ซึนาเดะก็ถูกเซียวหลีกระตุ้นและใช้เวลาทั้งคืนศึกษาความรู้ทางการแพทย์หลังจากจากไป กลับบ้านตอนเย็น จี้เย่จุนเปิดแผงลงชื่อเข้าใช้และลงชื่อเข้าใช้งานให้เสร็จสิ้น ติง ขอแสดงความยินดีกับพิธีกรที่ชักชวนเสี่ยวลี่ให้เข้ารับการผ่าตัดและได้รับรางวัลเอิร์ธสไตล์ห่วงฉวนนุมา ในศึกซันนิงเมื่อไม่กี่วันก่อน ที่เยจุนมองเห็นความงดงามของวิชานินจานี้ มันสามารถเปลี่ยนดินใต้ฝ่าเท้าของศัตรูให้กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่และกักขังพวกมันไว้ในนั้นจนกว่าศัตรูจะจมอยู่ในตลิ่งจนหมด ยังคงมีความแตกต่างระหว่างมันกับทูเลียเดอร์ แต่โทชิอิเคโนะชอบเรียกแบบนี้ว่าแบบ earth tone เดือดปุดๆ วันถัดไปซึนาเดะช่วยเสี่ยวหลีรักษาอาการบาดเจ็บที่ขาของเขา คุณสามารถฝึกได้อีกครั้งในอีกไม่กี่วัน หลังจากทราบข่าวการฟื้นตัวของเสี่ยวลี่ กายน้ำตาซึมทันทีและร้องเสียงดัง โฆษณา ฉันจับต้นขาของซึนาเดะไว้น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง ซึนาเดะพูดกับเขาว่า เด็กน้อยฉันได้ยินมาว่าคาคาชิกำลังจะเป็นพ่อคน ตอนนี้นายเป็นผู้ใหญ่แล้วถึงเวลาคิดเรื่องส่วนตัวแล้วดูชิซึเนะข้างๆฉันสิ คิดถึงทอมเจ้าเล่ห์คนนั้น แก่กว่าผม1 ปี กายหนีออกจากวอร์ดทันที จากนั้นซึนาเดะก็จากไปพร้อมกับรอยยิ้ม เทียนเทียนถามด้วยความสับสน ทำไมเธอถึงเรียกอาจารย์ของเธอว่าเด็กน้อย เนจิเสริม ใช่ครับอาจารย์ดูแก่กว่าเธอ นารูโตะตอบว่า เธอไม่รู้เหรอฉันจะบอกความลับให้ฟังได้โปรดอย่าแพร่ออกไปข้างนอก ซึนาเดะแม่สามีคนนี้อายุเกิน50 ปีแล้ว ดังนั้นเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายตัวเล็กจะเรียกเธอว่ามิสเตอร์กาย อัญประกาศคู่ จี้เย่จุนหยิบลำโพงขนาดใหญ่ออกมาแล้วยื่นให้เขา นารูโตะเกาหัวด้วยความสับสน คุณอาจจะยืนอยู่บนหินโฮคาเงะพร้อมกับลำโพงและออกอากาศ บอกอายุของซึนาเดะทั่วทั้งหมู่บ้าน แล้วนารูโตะก็หัวเราะอย่างเขินอาย บ่ายนี้ โทชิชิโนะได้รับการนัดหมายจากซึนาเดะ เราจึงรีบไปที่อาคารโฮคาเงะ และในขณะนี้ บนสนามหญ้าด้านนอกโคโนฮะ หลังจากที่ซาสึเกะฝึกเสร็จเขาก็พบต้นไม้ใหญ่สำหรับนอนพักผ่อนยามบ่าย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เอามือปิดตา เขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่อดทน สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือมีคนแอบมองในขณะที่ฉันหลับ ซาสึเกะคุงฉันขอโทษ ตอนนี้ ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังต้นไม้ บทที่ 203 คำขอของซึนาเดะ มีคนเดินออกมาจากหลังต้นไม้ สีผมเป็นสีเทา แว่นตาย้อนยุคทรงกลมสะท้อนแสงแดด แค่เดินกับโหลกกระเพลก ซาสึเกะมองอย่างเย็นชา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่อดทน คนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากยาคุชิคาบูโตะ คาบูโตะดันแว่นตาขึ้นแล้วพิงกับลำต้นของต้นไม้ มุมปากของเขาโค้งงอเป็นรอยยิ้มที่ไม่รู้จัก อาจารย์ของฉันพูดถึงคุณอีกครั้งและบอกว่าซาสึเกะคุงเป็นพรสวรรค์ที่หายาก เขาอยากจะเชิญคุณมาเยี่ยมชมสวรรค์ของเรา บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปหลังจากเยี่ยมชม ซาสึเกะไม่ได้พูดอะไร ฮ่าฮ่าเมื่อเปรียบเทียบกับหมู่บ้านเล็กๆอย่างโคโนฮะแล้วซาสึเกะคุงนั้นด้อยกว่าพรสวรรค์ของเขามาก เขาควรไปยังที่ที่กว้างกว่าเพื่อสยายปีก ซาสึเกะยังคงสวมโล่อยู่ ซาสึเกะคุง จริงๆแล้วพวกเราอยู่ฝ่ายเดียวกันดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องซ่อนมันไว้ต่อหน้าฉัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเด็กผมบลอนด์คนนั้นไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม ฟังนี่ ซาสึเกะตกใจทันที คำพูดสงบแต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น ฉันขอเตือนคุณ อย่าพยายามเอาเปรียบนารูโตะ ไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้การตายของคุณน่าเกลียด คาบูโตะหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่คุณเข้าใจผิดฉันหมายถึงว่าจริงๆแล้วมีคนแบบคุณมากมายในโลกนี้แต่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับหน้ากาก ซาสึเกะไม่เข้าใจ เราไม่แบ่งแยก และ host ของฉันก็อัธยาศัยดีมาก ที่เสร็จเรียบร้อย หยิบของขวัญออกมา โฆษณา นี่คือสเนคปูโน่กาย 1069 เจ้าของทำมาโดยเฉพาะสำเร็จมาโดยตลอดชีวิตนมผงอันสูงส่งความสวยงามและความงามป้องกันความชรา ซาสึเกะมองออกไป เหยียดหยามมาก แต่ฉันคิดว่านารูโตะชอบดื่มนม เขาจึงรับมันไปอย่างไม่ใยดี ฮ่าฮ่าถูกต้องฉันจะบอกความลับให้ฟัง อาจารย์ของเรา ในที่สุดซาสึเกะก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาหยิบคุไนออกมาแล้วชี้มาที่เขาอย่างดุเดือดและสาปแช่ง บ้า ฉันแตกต่างจากเธอ นารูโตะกับฉันเป็นเพียง มิตรภาพที่บริสุทธิ์ จุลภาค ภายในห้องทำงานของโฮคาเงะ ซึนาเดะยืนอยู่หน้าหน้าต่างมองดูโคโนฮะหลังสงคราม จิไรยะมองไปรอบๆ เขากำลังมองหาลูกบอลคริสตัลรุ่นที่3 ชิซึเนะถือโลมารายงานว่า ท่านซึนาเดะโทชิอิเคโนะมาแล้ว หลังจากพูดจบเขาก็บ่นอีกครั้ง ขี้เกียจอีกแล้วทำไมไฟล์มันเยอะจัง ซึนาเดะโบกมืออย่างสบายๆโดยไม่สนใจเธอ จี้เย่จุนเดินเข้ามา อาจารย์จิไรยะก็มาด้วยเหรอ คุณบอกว่าจะออกไปเก็บเงินนอกหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ จิไรยะขยิบตาทันทีซึนาเดะเมินเฉยวันนี้ผมเรียกคุณมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆซึนาเดะพูดจาไพเราะหลังจากการต่อสู้ที่โอโรจิมารุพลังการต่อสู้ของโคโนฮะก็ไม่เพียงพออย่างมากและโจนินเกือบทั้งหมดก็ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจแล้ว จี้เย่จุนพยักหน้าโฆษณาเขาเข้าใจสำหรับโคโนฮะมันมักจะอาศัยพลังการต่อสู้เพื่อรักษาสมดุลกับเพื่อนบ้าน แม้ว่าปัจจุบันนินจาจะขาดแคลนอย่างหนักก็ตามแต่จำนวนงานไม่ลดลงเพราะเมื่อปฏิเสธภารกิจก็จะเท่ากับบอกประเทศเพื่อนบ้านว่าโคโนฮะไม่เหมือนเดิมและความแข็งแกร่งก็อ่อนลองอ ซึนาเดะหยิบรายงานบนโต๊ะขึ้นมานี่คือรายงานภารกิจของคุณฉันอ่านอย่างละเอียดและจากการต่อสู้ครั้งนี้ที่ปราสาทแทนชูฉันคิดว่าความแข็งแกร่งของคุณเหนือกว่าจูนินแม้ว่า คุณยังขาดประสบการณ์แต่คุณมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นโจนิน ฮะโจนินฉันเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นจูนินไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้ที่นี่คือโคโนฮะโจนินเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่และเกนินคือผู้ทำลายโลก จิไรยะหัวเราะแล้วพูดว่าเฮ้เจ้าตัวน้อยคุณคือนินจาที่เร็วที่สุดที่ได้รับการเลื่อนขั้นจากชูนินเป็นโจนิน อย่างไรก็ตามมีเส้นสีดำปรากฏบนหน้าผากของฉือเย่จุน เมื่อดูเหมือนไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นกับโจนินและอุดมคติของเขาในตอนนี้ไม่ใช่การเป็นโฮคาเงะ ที่สำคัญคือเจ้านายของเขาคือจิไรยะจิไรยะเป็นเพื่อนเก่าของโฮคาเงะรุ่นที่5เขาพูดทันทีแต่โจนินไม่สามารถเลื่อนขั้นได้เพียงเพราะเขามีความสามารถเขายังต้องสั่งสมประสบการณ์ภารกิจให้มากด้วย ซึนาเดะโบกมือช่วงเวลาพิเศษของโคโนฮะตราบใดที่คุณฝึกฝนมากขึ้นในอนาคตมันก็จะไม่เป็นปัญหา จี้เย่จุนยังคงปฏิเสธให้นารูโตะจัดการเลยโฆษณาจิไรยะยิ้มแล้วพูดว่านารูโตะควรเริ่มต้นด้วยเกนินตัวละครของเขายังไม่มั่นคงและเป็นผู้ใหญ่เพียงพอ ต่อมาเขายื่นมือให้ซึนาเดะเอามาซึนาเดะหยิบเงินออกจากกระเป๋าอย่างไม่เต็มใจและยื่นให้เขา อะไรงอดีหนึ่งคุณกำลังทำอะไรจี้เย่จุนตกตะลึงเป็นอย่างไรบ้างฉันรู้จักลูกศิษย์ของฉันดีที่สุดเขาไม่เห็นด้วยเสี่ยวจุนก็เหมือนกับฉันไม่มีความปรารถนาในเรื่องการเมืองและอำนาจ55คราวนี้คุณแพ้เดิมพัน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็จ้องมองไปที่จี้เย่จุน กล่าวคำอำลาและจากไป อะไรวะพวกเขากำลังเดิมพันกับฉันชิซึเนะเสียใจมากโทชิอิเคโนะนี่คือคำสั่งจากโฮคาเงะรุ่นที่5ซึนาเดะโบกมือไม่ต้องรีบเรามาพูดถึงเรื่องที่สองกันดีกว่า เด็กน้อยฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเรียนวิชานินจาทางการแพทย์ด้วยและความสามารถของคุณก็ไม่ได้อ่อนแอนี่ทำให้ฉันประหลาดใจ จี้เย่จุนะมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้ายอยู่ในใจ เธออยากจะรับฉันเป็นลูกศิษย์ของเธอไหม จริงหรือซึนาเดะยิ้ม GHGH เขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า จือเย่จุนคุณสนใจที่จะเป็นเด็กฝึกงานของฉันไหม บทที่204ดันโซกินบุฟเฟ่จิเยจุนเงียบไป ให้เขา จุดประสงค์ขององค์การเป็นลูกศิษย์รุ่นที่3คือเพื่อไม่ให้สงสัยนินจุสึที่ได้รับรางวัล บูชาจิระยะเพื่อความคล่องตัว การฝึกงานจะจำกัดเสรีภาพของคุณ โดยเฉพาะผู้หญิงที่จัดการทุกอย่างแบบละเอียดยิบ ในอนาคตเมื่อเขามาเป็นเด็กฝึกงานของเธอ เขาอาจจะรับหน้าที่เป็นคนรับใช้และทำธุระ เสิร์ฟชาและน้ำซื้อผักและปรุงอาหาร เปลี่ยนหลอดไฟซ่อมห้องน้ำ แต่เว่ยลี่ เฮียวลิ่งจุดสือและชาคราสเกลเปลได้รับการฝึกฝนด้วยตัวเอง ไม่มีทางที่เธอจะสามารถสอนเครื่องหมายร้อยการรักษาให้ฉันได้ในตอนนี้ ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณมีระบบ อย่ากังวลว่าจะไม่มีนินจาในอนาคต เขาจึงยิ้มอย่างสุภาพแล้วพูดว่า ท่านซึนาเดะจริงๆแล้วฉันไม่ค่อยสนใจการรักษาพยาบาลมากนัก ทิศทางการพัฒนาของฉันยังอยู่ในไทจุสึและนินจุสึตัวรุก ซึนาเดะเป็นผู้หญิงที่ฉลาด ฉันเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เอาล่ะ อย่าบังคับ จี้เย่จุนถอนหายใจด้วยความโล่งอก โดยไม่คาดคิดซึนาเดะเปลี่ยนเรื่อง แต่คุณต้องเลือกสองสิ่งเหมือนกัน จะเป็นโจนินหรือเป็นศิษย์ของฉัน ชิซึเนะปิดปากแล้วหัวเราะ ขิงแก่จะเผ็ดกว่า ทันใดนั้นซึนาเดะก็โกรธจัด เฮ้ คุณคิดว่าใครคือลาวเจียง โฆษณา ชิซึเนะปิดปากและเงียบไปทันที จี้เยจุนก็ต้องเลือกเหมือนกัน เอาล่ะ มาทานโจนินพิเศษกันก่อนเถอะฉันเพิ่งรู้ทักษะทางการแพทย์ เขาพูดแบบนี้ ในทางกลับกันซึนาเดะกลับชื่นชมตัวละครของอิเคโนะจุนมากยิ่งขึ้น เงียบเงียบสบายสบายไม่แสวงหาชื่อเสียงหรือความมั่งคั่ง สภาพจิตใจไม่แยแสและไม่มีความปรารถนาทางโลก จริงๆแล้วเขาคล้ายกับฉันมาก แค่ฉันต้องรับตำแหน่งโฮคาเงะนี้ แค่นั้นแหละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะกลายเป็นโจนินคนพิเศษของโคโนฮะอย่างเป็นทางการ ฉันจะส่งคนมาจัดการรายละเอียดในภายหลัง จี้เยจุนแค่อยากจะจากไป ซึนาเดะหยุดเขาไว้ ยังมีเรื่องที่สาม ฉันเช็ดมัน นอกจากนี้ โคโนฮะกำลังตกอยู่ในภาวะตกต่ำในขณะนี้ และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็มีความสำคัญมาก ฉันเข้าใจด้วยว่าคุณเป็นเจ้าของสองอุตสาหกรรม และคุณประสบความสำเร็จได้เมื่ออายุ 19 ปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นพ่อมดทางธุรกิจเช่นกัน ซึนาเดะได้เดินทางไปยัง 5 ประเทศหลักตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทราบอดี การตระหนักรู้ถึงความสำคัญทางเศรษฐกิจนั้นขยายไปไกลเกินกว่ารุ่นที่3 เธอวางแผนที่จะจัดตั้งการดำเนินธุรกิจโดยเฉพาะ ดำเนินการก่อสร้างทางเศรษฐกิจอย่างจริงจังในโคโนฮะ สร้างโคโนฮะให้เป็นเมืองท่องเที่ยว ความคิดเริ่มแรกของฉันคือการจัดเลี้ยง น้ำพุร้อนการพนัน คำพูดยังไม่จบ ชิซึเนะไออย่างแรง ซึนาเดะยิ้มอย่างเชื่องช้าทันที ฉันอยากให้คุณเป็นผู้นำหากคุณมีรูปแบบอุตสาหกรรมที่ดีอื่นๆ ฉันจะรับผิดชอบในการประสานงานของที่ดินและร้านค้า จี้เย่จุนดีใจมาก โฆษณา แต่เงินไม่ขาด แต่เขาก็ยังต้องการบรรลุสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในชาติก่อน ต่อมาตามคำแนะนำของจิรายะ จี้เย่จุนเปิด หอศิลป์อีกแห่ง นอกจากเขายังแนะนำโรงอาหารให้กับโคโนฮะด้วย วันเปิดงาน แดนโซเข้าคิวตอนตี 3และรอจนถึงเที่ยง ด้วยความคิดที่ว่ากินแกให้ตาย บุฟเฟ่ไม่แพงครับท่านละ200 ตาล รอจนกระทั่งประตูเปิด ดันโซผลักเปิดประตูแล้วเข้าไป อะ มีไม่กี่อย่างหอรออกอ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาทานอาหารบุฟเฟ่อันดับแรกคือน้ำอัดลมขวดใหญ่2ขวดขวดขนาด 1.5 ลิตร หลังจากดื่มไป1ขวดครึ่ง ฉันนั่งบนโซฟาและกรอกตา ฉันดื่มไป1ขวดครึ่งราคา200ตำลึงและกินอย่างอื่นไม่ได้เลย ยิ่งกลับมาคิดถึงบ้านก็ยิ่งทรมาน ฉันก็เลยมาที่บ้านของโชจิและพบกับอาคามิจิ ดิงซ่าซึ่งเป็นนักชิม กรุณาบอกวิธีรับเงินคืน ดิ้งจะหว่อยิ้มและพูดว่า แกกินอาหารทะเลนะ อาหารทะเลมันแพงมาก ส่งมาจากอาณาจักรแห่งน้ำ ดันโซตบต้นขา ใช่ ทำไมฉันถึงจำไม่ได้ล่ะ โฆษณา วันรุ่งขึ้นก็มาทานบุฟเฟ่อีกครั้ง ฉันกินสาหร่ายทะเลไป20 ปอนด์ หลังจากที่จี้เย่จุนรู้เขาก็ดีใจมากจนปวดท้อง จุลภาค ชานเมืองโคโนฮะในขณะนี้ ซาสึเกะปฏิเสธข้อเสนอของยาคุชิคาบูโตะ แต่คาบูโตะก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ซาสึเกะคุงฉันหวังว่าคุณจะคิดให้รอบคอบฉันจะมาหาคุณอีกครั้งในอีกไม่กี่วัน ซาสึเกะเลิกคิ้วขึ้น อย่ารบกวนการงีบหลับของฉันอีกฉันน่ารำคาญ คาบูโตะแสดงรอยยิ้มอันชั่วร้าย อย่าปิ้งขนมปังและคุณจะถูกปรับถ้าคุณไม่กิน ถ้าโอโรจิมารุส่งทีม4คนไปตามมาหาคุณ มันคงไม่สงบสุขเหมือนตอนนี้ รอให้คาบูโตะออกไป ดวงตาสีดำแวววาวของซาสึเกะมองไปยังท้องฟ้าสีคราม นารูโตะถ้าฉันบอกว่า วันหนึ่งฉันจะออกจากโคโนฮะ คุณจะทำอย่างไร จุลภาค โทชิอิเคโนะเดินออกจากอาคารโฮคาเงะ มันเป็นเวลาบ่ายแล้ว ฉันไม่ได้กินข้าวกลางวันและหิวมากจนหน้าอกของฉันกดทับหลัง เพราะแผนการทำลายล้างของโอโรจิมารุล้มเหลว ความแข็งแกร่งของโคโนฮะได้รับการยอมรับจากทุกประเทศ พวกเขาเชื่อในโคโนฮะมากขึ้นและมีภารกิจมากมายเกิดขึ้น ดังนั้นยกเว้นโจนินที่ต้องอยู่ข้างหลัง ส่วนใหญ่ออกไปปฏิบัติภารกิจ พวกเกนินอยู่ในหมู่บ้านและเดินไปรอบๆอย่างอิสระ บทที่ 205 เทคนิคการขยายจักระ จี้เย่จุนเดินผ่านบ้านของเทียนเทียน ฉันบังเอิญไปเจอแม่ของเธอ ทุกวันแม่จะหิ้วอาหารทะเลถุงใหญ่ มันบอกว่าบุฟเฟ่อาหารกลางวันทุกวัน นี่คือโรงอาหารที่จัดงานซื้อตามออเดอร์แถมอาหารทะเลฟรี และตอนนี้จู่ๆระบบก็หลุดออกมา ติ๊ง ออกการลงชื่อเข้าใช้งานและขอให้ host ได้รับความโปรดปราน อิเคโนะจุนมองดูกระเป๋าถือ แรงบันดาลใจพุ่ง เขารีบหยิบการ์ดสีดำที่มีชื่อของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว คุณป้านี่คือบัตร VIP นับจากนี้ไปสามารถใช้บัตรไปทานบุฟเฟ่ได้ฟรี อีกอย่างฉันจัดบุฟเฟ่นี้รวมไปถึงบ่อน้ำพุร้อนและงานศพด้วย 0.555 แม่ของเทียนเทียนตกตะลึงทันที ว้าว เขาเป็นพ่อมดธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย และเจ้าตัวเล็กก็ดูสดใสและหล่อ และอื่นๆ โฆษณา เสื้อกั๊กสีเขียวเข้มของเขา ดูเหมือนเสื้อของโจนินเหรอ สีของเสื้อของโคโนฮะแตกต่างกัน ชูนินจะสว่างกว่าและโจนินจะเข้มกว่าตัวอย่างเช่นในตอนที่อาชิมาเสียชีวิตในสนามรบ สีของเขาและชิกามารุแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด หากเลือกลูกเขยขี่มังกรต่อหน้า ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับความโปรดปรานจากอีกฝ่ายและได้รับรางวัลเป็นเทคนิคการขยายจักระหลัก การขยายจักระ ฉันไม่ใช่อนันต์อีกต่อไป เทคนิคนี้เป็นวิชานินจาทางการแพทย์อย่างเคร่งครัด สามารถเพิ่มจำนวนจักระของคู่ต่อสู้ได้อย่างถาวร ระดับหลักสามารถเพิ่มได้ประมาณ2 เท่า ประถมศึกษาใช้ได้เฉพาะกับผู้หญิงเท่านั้นและยังมีผลด้านความงามและการชะลอวัย ผู้ชายจะมีผลข้างเคียง เมื่อฉันเรียนรู้ระดับกลางฉันจะมอบให้คาคาชิก่อน จี้เย่จุนะมีความสุขมาก ในโลกนินจาที่ไม่อยากมีจักระเพิ่ม แม่ของเทียนเทียนดึงเขาเข้าไปในบ้านอย่างกระตือรือร้นและรีบเร่ง เชิญนั่งครับ จากนั้นนำเครื่องดื่มและผลไม้มา ยิ้มและจับมือของชิเยจุน ฉันกังวลเกี่ยวกับเทียนเชียนฉันเคยออกไปเที่ยวกับเนจิแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าเลยและเขาก็เข้มงวดมาก ฉันได้ยินมาว่าเสี่ยวลี่ก็มีแฟนแล้ว ในที่สุดหัวใจของฉันก็ตกลงไป ในที่สุดก็มีคนต้องการเทียนเชียนในครอบครัวของฉัน จี้เย่จุนตกตะลึง ทำไมคุณถึงอ้วนขนาดนี้ สายตาของเทียนเทียนมืดลง โฆษณา ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่เป็นช่วงเวลาที่น่าอายที่สุดในชีวิต ไม่มีใครต้องการมัน จี้เย่จุนหนีไป โทรหาจี้เย่จุนทุกวัน ขอโทษแม่ที่รีบร้อนเกินไป จี้เย่จุนยิ้มและส่ายหัว แม่ของคุณมีนิสัยร่าเริงและพูดตรงไปตรงมา ไม่สำคัญหอรออก ในเวลานี้พระอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าและจักจั่นก็ส่งเสียงร้อง พวกเขาทั้งสองไม่รู้สึกร้อนเลย หลังจากเหตุการณ์นี้เองความสัมพันธ์ก็ได้ก้าวไปอีกขั้น พูดคุยและพูดคุย เรามาพูดถึงการเพาะปลูกกันดีกว่า เทียนเทียนถอนหายใจและพูดว่า การขาดจักระคือข้อบกพร่องของฉัน เทียนเทียนได้รับบทเป็นตัวละครที่อาศัยเครื่องมือนินจาพิเศษต่างๆในการต่อสู้ แทนที่จะเป็นการประลองนินจาแบบเผชิญหน้า เธอสามารถชดเชยการขาดจักระได้ด้วยการใช้เครื่องมือนินจาต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม ฉันยังคงหวังว่าจะมีจักระมากขึ้นทุกวัน แรงบันดาลใจของจี้เย่จุนเปล่งประกาย โฆษณา คิดถึงหัวข้อการทดลอง อิเคโนะจุนเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเทคนิคการขยายจักระ ชื่นใจทุกวัน โอเมก้าอัญประกาศเดี่ยวเปิด เป็นไปได้จริงเหรอ จี้เย่จุนพยักหน้า ทั้งสองมาถึงป่า อิเคโนะจุนจับมือของเธอแล้วร่ายเทคนิคการขยายจักระ รู้สึกยังไงบ้าง เทียนเทียนกระพริบตาหนาของเธอ ฉันรู้สึกสดชื่นและร่างกายของฉันก็ดูเหมือนจะมีกำลัง ฮ่าฮ่านั่นหมายความว่ามันได้ผลทำไมคุณไม่ลองล่ะ เทียนเถียนหยิบม้วนหนังสือออกมา ขั้นแรกเรียกหุ่นจำลองการต่อสู้ออกมา จากนั้นนินจาทุกชนิดก็จะถูกยิงอย่างต่อเนื่อง คอมโบอาวุธปกปิด เทคนิคโคลนชูริเคน ระเบิดเพลิง ดับเบิลเฉิงหลง เครื่องมือเหี้ยมากร่างเหล็กใหญ่